ครับ สวัสดีครับ พบกับพระรามเก้าเตาเผาไร้ควันทำจากถัง200 ลิตรนะครับ มื้อนี้ ผม สิมา บอก เรื่องไม้นะครับ ว่าการที่เฮาเผาถ่านน่ะ เฮาควร เฮ็ดแบบใด วางแผนแบบใด หรือว่า มีขั้นตอนแบบใดครับ เรื่องไม้นะครับสำคัญ เพราะว่าถ้าเฮาบ่รู้เรื่องนี้ ก็สิเกิดผลเสียกับไม้กับตัวเฮาเองอีกครับ เพราะว่าประสบปัญหากับผม มา โดยตรงครับ ไม้ผม หลายคือกันครับ ไม้ผมเก็บไว้ครับ อยู่ข้างหลังนี่ก็แม่นเบิดนะครับ อันนี้คือไม้ของผมครับ สำหรับปัญหานั้นเดี๋ยวผมสิบอก นะครับ ไม่ ปัญหาข้อที่หนึ่งก็คือ ที่แรกผมน่ะ คิดสิ เผาถ่านเนาะ แต่ว่าผมยังบ่ทันสร้างเตาเนาะ ผมก็ ไปหาไม้มาไว้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นความคิดที่ผิดนะครับ คือเฮาบ่ทันมีเตาแล้วเฮาไปหาไม้มาก่อนน่ะ มันบ่ดีครับ อันนี้ก็ผิดแล้วครับ นะครับ ผมคิดไว้ว่าผมว่างนะ ผมก็เลยไปหามาไว้ เพราะว่าผมเสียดายไม้ เพราะว่าไม้บางที่เขาทิ่มไว้นะครับ ผมก็รีบไปเก็บมาครับ นะครับ สำหรับผลเสียน่ะ เดี๋ยวผมสิบอกให้ฟังทีหลังครับ นะครับ เบิ่งไม้ผมเก็บไว้ นะครับ เห็นบ่ ครับ เห็นบ่ ไม้ มีแต่ผลเสียนะครับ เดี๋ยวผมสิบอกผลเสียนะครับ ที่นี่เป็น นะครับ คือผลเสียก็คือ ถ้าเฮา ฟ้าวไม้เฮา ถ้าเฮาฟ้าวเก็บไม้มาไว้นะครับ ทั้งๆที่เฮาบ่ทันได้สร้างเตานะครับ บ่ทันได้เผานะครับ มันสิเฮ็ดหยังงานยากครับ หนึ่ง เกะกะ สอง เฮ็ดให้เฮาเฮ็ดงานบ่สะดวกครับ เนี่ยผมรื้อออกมาก็เป็นสภาพแบบนี้แหละครับ เห็นบ่ ไม้ก็หลายครับ เฮ็ดงานก็บ่สะดวก หกครับ นะครับ แล้วที่นี่ไม้มันก็มีปัญหาถ้าเฮาเก็บไว้โดนนะครับ ปลวกก็กิน นะครับ ไม้ก็ผุไปตามกาลเวลา นะครับ อันนี้คือผลเสียนะครับ ที่แรกผมคิดว่าเอาแบบใดก็ได้ไปขนมาขนมาเนาะไม้เนาะผมก็ไปเก็บมา แต่ว่าการเผาถ่านผมก็มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไปเฝ้าเก็บอันนี้ปวกกินนะครับ เบิ่งเอาไว้เพื่อนๆนะครับ เห็นบ่ เก็บไว้โดนข้ามปี แล้วที่นี่ ผลเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮานำไม้ชนิดเนี่ย ที่เฮาเก็บไว้โดนเนี่ย มันแห้งจัด ไม้มันก็เสื่อมไปตามคุณภาพของเวลาคือกันนะครับ ไม้ผมจะบอกให้ ผมเอามาเผา แล้วที่นี่เอาไปจำหน่ายให้ลูกค้า ลูกค้าตอบรับกลับมาก็ เป็นผลเสียกับเฮาครับ เพราะว่า ไม้มันแห้งเกิน อายุการใช้งานก็บ่ดี ถ่านออกมาก็ เบาแล้วก็เป็นเถ้าหลายครับ อันนี้คือผลเสียนะครับ ผมสิบอกให้ ถ้าเพื่อนๆได้มาติดตามในคลิปผมก็สิได้รู้นะครับ ว่า ผลเสียมันเป็นแบบนี้แบบนี้เราอย่าทำนะครับ เนี่ยผมสิบอกไว้ให้ ไม้ที่ดีนะครับ ที่สิเอามาเผาถ่านที่ดีนะครับเฮาบ่จำเป็นต้องทิ่มไว้ให้มันแห้งจัดนะครับ อย่าว่าเฮาเผาง่ายครับ แต่ว่าให้เฮาเอาคุณภาพไว้ก่อน ตากแดดประมาณจัก เดือนกว่าแล้วครับ กำลังดีครับ เผาเลยครับ อันนี้สุดยอดครับ เผาเลยครับเนี่ยเห็นบ่ไม้ผม ตากไว้โดนครับเนี่ยจนเห็ดขึ้น อันนี้ไม้มะขามนะครับ เสียดายหลายๆเลยเนี่ยครับ พอเอาไปเผามันก็ด้อยคุณค่าครับ ต่ำลงมานะครับ เนี่ย นะครับ นี่สำคัญนะครับ บ่แม่นว่ายิ่งแห้งยิ่งดีบ่แม่นจั่งซั้นนะครับ อันนี้ผมประสบปัญหากับตัวเองมาเลยครับ ลูกค้านะครับ ลูกค้าบอก เวลาลูกค้าซื้อไปนะครับ อันนี้ขนาดผมเผาไม้มะขามนะครับ ถ่านที่ออกมานะ คุณภาพบ่ค่อยดีครับ อันนี้ผม เอาคำของลูกค้ามาบอกนะครับบ่แม่นผมคิดเองครับ คือผมขายถ่านให้ลูกค้านะครับ เนี่ย ผมก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังครับ อันที่ดีที่สุดก็คือ เดือนกว่าครับ หรือว่าสิเข้า2 เดือนนะครับ เผาเลยครับ ไม้ พอให้มันแตกตา พอให้ใจกลางมันแตกแน่จักหน่อยเนี่ยเผากำลังดีครับ นะครับ ถ้ารุ่นนี้เห็ดขึ้นราขึ้นนี่ บ่ดีนะครับ เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับบ่มีหยังหลายมาบอกกล่าวกันครับ ขอกราบสวัสดีไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ